สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาพบหนิงแล้วจ้าในสะใภ้ตุรกี madam ตุรกี <laughs> วันนี้มาแปลกนะทุกคนจ๋าวันนี้เราจะมาปิ้งไก่ให้แม่เนาะก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาจ้าเราจะหยิบยกวันนี้เราจะหยิบยกคำคอมเมนต์ของพี่ๆเนาะเอามาพูดอีกเหมือนเดิมนะทุกคนจ๋าอ่ะพี่คนนี้แกคอมเมนต์มาว่าไปฟังเลยนะ ไม่ต้องรีรออะไรเลยนะคะทุกคนจ๋า <laughs> รีบเนาะทุกคนหนูรีบ <laughs> ใครไม่รีบจะหนูรีบ มาจ้าแต่งงานกับหนุ่มตุรกีดีหรือไม่ดีที่หนูเคยเขียนไว้หัวข้อไว้เนาะพี่คนนี้แกก็เลยบอกว่าใช่ค่ะเคยได้ยินอยู่ให้อยู่แต่ในห้องให้อยู่แต่ในบ้าน อันนี้จริงนะจ๊ะพี่จ๋าใครที่คิดที่จะแต่งงานกับผู้ชายตุรกีนะ ฟังไว้นะ ฟังไว้นะคะ ทุกคนว่าผู้ชายตุรกีผัวบางคนนะคะ นอกจากที่จะไม่ให้เปิดอินเทอร์เน็ตแล้ว ไม่ให้เล่นเน็ตแล้วไม่ให้เล่น Facebook แล้วไม่ให้เล่นอะไรแล้ว แอปติ๊กแอปต่อตอแล้วอะไรแบบนี้แล้วก็ยังห้ามไม่ให้ออกนอกบ้านด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าบางคนเนาะบางคนเขาไม่ให้เมียเขาออกนอกบ้านเลยกลัว กลัวเมียจะไปชอบ หรือใครจะมาชอบเมียตัวเอง กลัวเมียจะเปลี่ยนใจก็เลยเลือกที่จะไม่ให้เมียออกนอกบ้านนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะซื้ออะไรกินอะไรเดี๋ยวฉันซื้อเองไม่ต้องกังวลเดี๋ยวฉันจัดการเองอะไรประมาณนี้เนาะเขาจะหิ้วซื้อของมาเองเขาจะให้เมียอยู่ที่บ้านนะคะ ทุกคนแต่บางคนก็เลือกที่จะประมาณว่า กลัวเมียมันยังไม่รู้ภาษากลัวเมียจะโดนหลอกก็เลยเลือกที่จะไม่ให้เมียออกนอกบ้านก็มีนะคะ มีสองกรณีนะพี่ ต้องเข้าใจก่อนนะว่ามีสองกรณีเนาะเพราะบางคนก็อาจจะคิดว่าเมียตัวเองอาจจะไม่ทันคนที่นี่ด้วยความที่ประเทศตุรกีเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็กลัวว่าเมียตัวเองเนี่ย จะไม่ทันคน จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง จะเป็นอย่างงู้นจะเป็นอย่างนี้ กลัวจะหลงเขาก็เลยเลือกให้เมียเขาอะอยู่แต่ในบ้านนะคะ ทุกคน อันนี้กรณีที่สองนะเพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆไม่ต้องกังวลนะว่าผัวจะไม่ให้ออกบ้านให้ออกแหละ แต่ว่าเขาคงกลัวอะไรประมาณเนี้ยกลัวคนอื่นมองก็มีกลัวเมียจะชอบคนอื่นก็มีอะไรแบบนี้เนาะมันก็มีหลายกรณีเนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะทำใจอ่ะ ผู้ชายตุรกีผู้หญิงไทยเราสวยด้วยไง <laughs> ผู้หญิงไทยสวยด้วยเนาะผู้ชายก็เลยหึงหวงเป็นธรรมดานะทุกคนจ๋าอะไรบ้างอะไรมีบ้างเนาะทุกคนนะจ๊ะคนจะรักกันไม่เกี่ยวกับอายุฐานะ อันนี้ก็จริงนะจ๊ะไม่เกี่ยวกันอายุกับฐานะนะจ๊ะไม่เกี่ยวกันเลยจ้ารักกันได้ที่หัวใจนะทุกคนเลิศนะคะ อย่าไปคิดมากต่อไปนะคะ ขอถามเลยค่ะเพิ่งคบกันได้3 วันเขาบอกรักทุกทุกคำให้สถานะเราเป็นภรรยา และบอกจะบินมาหาเดือนตุลานี้เขาจะรักเราจริงไหม คุณพี่ขาอันนี้หนูไม่สามารถการันตีได้นะคะ ว่าเขารักคุณพี่จริงไหม แต่ถ้าในมุมมองของหนูแล้วก็คือว่าให้คุณพี่นะรอไปก่อนไม่ต้องไปเชื่อใจเขา ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบินไปเมืองไทยอ่ะคุณพี่ค่อยดีใจเนาะอย่างที่หนูบอกเลยทุกๆคลิปนะจ๊ะเออหนูจะไม่เข้าข้างผู้ชายหรือจะไม่ พูดให้พี่ดีอกดีใจว่าอุ้ยพี่เขารักพี่แน่นอนอะไรแบบนี้หนูจะไม่พูดนะ เพราะว่าหนูเห็นเนาะผู้ชายตุรกีมันก็หลอกลวงเยอะอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็จะพูดว่า ให้พี่อ่ะเผื่อใจไว้บ้าง แต่ไม่พูดให้พี่มีความหวังเนาะเออ ให้พี่เผื่อใจไว้ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะเดิน บินไปหาพี่ใช่ไหมล่ะเออ เพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า เผื่อใจไว้บ้างนะผู้ชายตุรกี คำพูดเขาบางทีเขาลืม5 วิ 10 วิเขาก็ลืมแล้วจ้าเออบอกรักทุกวันบอกรักทุกวันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายตุรกีเนาะที่บอกรักผู้หญิงทุกวัน เออ <laughs> เพราะเขาหวานเนาะเขาเป็นผู้ชายที่หวานเขาชอบเขาเป็นผู้ชายที่โรแมนติก รักอะไรแบบเนี้ยทุกวันอยู่แล้ว ให้สถานะเป็นภรรยาแล้ว เออ เป็นไงคลิปนี้หนูเคยพูดแล้วเนาะว่าให้สถานะเป็นภรรยา ให้สถานะเป็นภรรยาทั้งๆที่ยังไม่เคยได้ปี้เราได้ อะไรแบบนี้เราใช่ไหมยังไม่เคยได้นอนกับเรายังไม่เคยอะไรเลย แต่ว่าให้สถานะเราเป็นภรรยาแล้ว ถ้าได้มองอีกมุมหนึ่งใช่ไหมพี่ <laughs> ถ้าเป็นเจ้ามูเจ้าสิคิดว่าจังใดเอา บักอันนี้กูยังไม่ได้ยังกับมึงเริ่มมาให้อันสถานะกูเป็นภรรยาแล้ว มาคิดว่าอหย่างจังใดมันเป็นบ้าติถ้าเป็นเราเราก็จะคิดแบบนั้นใช่ไหมพี่เออถ้าเป็นเราเราก็จะคิดแบบนั้นว่า เออ จริงเหรออะไรประมาณเนี้ย เออจริงเหรอคุณรักฉันจริงเหรอคุณให้สถานะฉันเป็นภรรยาแล้ว มันจะเร็วไปไหมอะไรประมาณเนี้ยคนไทยเราก็ต้องคิดอยู่แล้วใช่ไหมเออเป็นบ้าแต่อยู่ดีๆมาให้สถานะเป็นภรรยาทั้งๆที่ยังไม่ได้หยิบปีกูเลยยังไม่ได้อีหยังกูเลยแบบเนี้ยเออยังไม่ได้นอนกับฉันเลย ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลย จะมาให้สถานะฉันเป็นภรรยาแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เออหนูบ่ให้ความหวังเจ้าเด้อหนูพูดเอาตรงๆนะพูดแบบ เพื่อนคุยกันนะ หนูจะไม่ให้ความหวังนะจ๊ะทุกคนจ๋าเออเพราะมันเป็นไปไม่ได้เป็นมัน มาบอกอีหยังก็บอกไปตัวทีประแดนสิแม่เออ ถ้าเขาไปหาพี่เมื่อไหร่นะพี่ค่อยมีความหวังเนาะหนูไม่พูดในความหวังพี่นะ ต่อไปนะจ๊ะทุกคนจ๋าพี่คนนี้แกบอกว่าอยากให้เล่าเรื่องผู้หญิงตุรกีคลิปหน้าเดี๋ยวหนูจะมาเล่าเรื่องผู้หญิงตุรกีให้ฟัง พูดถึงเรื่องผู้หญิงตุรกีไว้สนุกคือยังนี่ ม่วนคือยังนี่จ้า สุดยอด เออ จัดอะไรเบาๆค่ะมาดามว่าสันผูตัวเนาะเออ เราเน้นผู้ชายนะคะ ทุกคนจ๋าชีวิตหนูเนี่ยมันไม่มีอะไรมากเนาะนอกจากผู้ชายเพราะว่าหนูชอบ อะไรที่เกี่ยวกับผู้ชายเนี่ยหนูชอบ เออ ทุกคนหนูขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ เออ ที่เข้ามาชมเนาะ เออ วันนี้ปิ้งไก่ให้แม่ด้วย ถ้าอาจจะได้ทำไปทีเดียวเลยเนาะทุกคนเนาะ คือเป็นคำถามที่เยอะมากเลยนะว่าผู้ชายตุรกีเจ้าชู้ไหม เออทำไมเขามาหลอกลวงกันง่ายแท้ อะไรมันคือเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย พี่ <coughs> จริงๆนะเอาจริงผู้ชายตุรกีอ่ะ เออ ต้องทำใจนะ ถ้าพี่เลือกคบ ถ้าพี่เลือกที่จะคบผู้ชายตุรกีพี่ต้องทำใจข้อนี้ด้วยนะ เออแล้วตุรกีเขาเจ้าชู้เขาขี้หึงขี้หวงโอ้ยสารพัดสารเพจักมันหยังเออจักมันหยังเออมันนึงมึงเนิดอยู่แต่ละมื้อแต่ละเวนน่ะ เออ มีหลายคำถามเดี๋ยวหนูสิมาเว้าอันสู่ฟังเด้อมื้อนี้ก็ไปบ่เบาบ่ต้องอีหยังมากมายนะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะเออสบายๆไม่ต้องอะไรมาก ยังไงก็รอติดตามรอฟังหนูนะคะทุกคนจ๋าเออรักในตัวเองแล้วทำไมมาชอบหลอกผู้หญิงเนี่ย พี่คะบางคนนะได้แต่งงานกันแล้วห้ามเล่น พี่หนูขออนุญาตนะหนูเอาคอมเมนต์พี่คนนี้มาพูดดีก่อน ขนาดแต่งงานแล้วยังห้ามเล่นเฟซห้ามเล่นอะไรเห็นไหมขนาดญาติตัวเองแท้ๆยังห้ามนะเออมีนะพี่ ไม่ใช่ไม่มีนะต้องทำใจข้อนี้ด้วยนะ ห้ามเลยขนาดญาติแท้ๆยังห้ามเลย เออ ให้ลบเลยนะเป็นผู้ชาย เออ จะมาแบบคุยกันแบบอย่างนี้ในอันนี้ไม่ได้นะบางคนนี่เช็คเลยนะพี่จริง ๆ พี่ต้องทำใจนะถ้าพี่เลือกที่จะคบผู้ชายตุรกีพี่ต้องทำใจข้อนี้ เออเพราะผู้ชายตุรกีเป็นแบบนี้จริง ๆ บางคนก็ไม่เป็นนะถ้าเขาเข้าใจก็ว่าเออญาติพี่น้องก็คือ ญาติพี่น้องอะไรแบบเนี้ยนะเออเขาก็จะไม่อะไรมากมายใช่ไหมแต่บางคนหึงหวงก็หวงเวอร์เกิน เออ นะคะ ทุกคนจ๋าอ่ะคำถามสุดท้ายอันนี้ คำถามดีๆเนาะคนตุรกีเขากินข้าวไหมจ๊ะ <laughs> ประเทศตุรกีเขากินอาหารไอ้กินขนมปังเป็นหลักเนาะเขาจะกินขนมปังเป็นหลัก เขาก็จะมีข้าวบ้าง แต่ว่าบางคนน่ะ เขาเลือกที่จะไม่กินข้าว เพราะว่าเขาคิดว่าทำให้น้ำตาลขึ้นสูง เขาก็เลยเลือกที่จะไม่กินข้าว เออ เขาจะมีความแบบน้ำตาลขึ้นสูงอ่ะ ฉันไม่กินหรอกอะไรประมาณนี้นะคนตุรกีอ่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะคือบางครั้งบางทีก็หน้าหมั่นไส้เอาจริงๆนะเออเขาก็พูดแบบนี้เนาะเขาก็มีกินบ้าง แต่เขาไม่ได้กินเยอะเพราะว่าเขาคิดว่า ข้าวนี่ทำให้น้ำตาลเขาขึ้นสูงแล้วทำให้แบบ ไม่ดีต่อร่างกายอะไรแบบเนี้ย หมอก็จะเตือนอะไรแบบนี้นะเออบางครั้งหนูก็อยากจะบอกว่า ขนมปังที่คุณกินน่ะ เออ ยิ่งยิ่งแย่กว่าข้าวบางครั้งหนูก็อยากจะพูดนะพอหนูบอกว่าแม่คุณรู้ไหมขนมปังมีเส้นผมเป็นส่วนผสมของขนมปังนะแกยังไม่เชื่อเลยเออเขาคิดก็อย่างที่หนูบอกว่าประเทศตุรกีเนี่ย เขาเป็นประเทศที่แบบว่า ชาตินิยมมากอะเออของเขาดีที่สุดนะจ๊ะทุกคน เออ อย่าลืมนะทุกคนจ๋าประเทศตุรกีเป็นชาตินิยมมาก เออเขาไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นนะต่อให้คุณมีเหตุผลดีแค่ไหนเขาก็ไม่ฟังคุณนะ ทุกคนจ๋าพวกน้ำเต็มแก้วเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะพี่ๆจ๋ามาพูดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูลงคลิปอีกเนาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เผื่อจะได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาอีกนะทุกคนจ๋าเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะจ๊ะวันนี้มาเร็วไปเร็ววันนี้ขอขอบคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hoşça kal.